โพสต์ไม่ได้ แชร์ก็ไม่ได้ สตอรี่ไม่ได้ รับเพื่อนก็ไม่ได้ รับแท็กก็ไม่ได้ ทำยังไงดี สวัสดีครับ ผมใหม่ที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์หรือกุนซือด้านการตลาดออนไลน์นะครับ รับทำการตลาดออนไลน์มามากกว่า เจ็ด ปี รวมไปถึงแก้ปัญหาออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok Line โอ เอ Line Business รวมถึง Google Ads ด้วยครับ ที่เรารับทำการตลาดและแก้ปัญหาออนไลน์ถึงปัจจุบันครับ หัวข้อวันนี้คือบล็อกฟีเจอร์ไม่สามารถใช้ฟีเจอร์ได้ในขณะนี้ โพสต์แชทแชร์ลงสตอรี่ Reel รวมถึงรับรายได้ได้ วันนี้ยังไม่ได้สอน ถ้าอยากดูคอมเมนต์ไว้นะครับ แต่วันนี้หัวข้อหลักๆก็คือบล็อกฟีเจอร์ครับ โพสต์ไม่ได้ แชร์ก็ไม่ได้ สตอรี่ไม่ได้ รับเพื่อนก็ไม่ได้ รับแท็กก็ไม่ได้ ทำยังไงดี วันนี้ผมจะมาสาธิต รวมถึงแนะนำวิธีการทั้งระบบบริการ Android และ iOS มาให้ดู เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันได้เลยครับ ไป มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ไปที่รูปโปรไฟล์แล้วก็ขีดสามขีดได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเลื่อนมาด้านล่างครับ ไปที่ความช่วยเหลือและการสนับสนุนครับ คลิกได้เลย ไปที่ความช่วยเหลือนะครับ ต่อไปครับ ไปที่กล่องข้อความการสนับสนุนนะครับ เพื่อตรวจสอบสถานะบัญชีก่อนครับ คลิกได้เลย หลังจากนั้น การรายงานเกี่ยวกับคนอื่น ถ้าคลิกดูก็ได้ แต่จริงๆจะไม่มีอะไร ถ้าเราไม่เคยรายงานใครนะครับ โอเค คลิกย้อนกลับครับ มาดูตรงนี้ครับ การแจ้งเตือนของคุณ คลิกได้เลยครับ ตรวจสอบ อ่า เห็นไหมครับ ตรงนี้ อ่า เป็นวิดีโออะไรนะครับ วันที่เท่าไหร่ ย้อนหลังปี สองพันยี่สิบสอง อันนี้ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับ ก็คือมีความผิดปกติแน่นอนนะครับ เราคลิกเลยนะครับ ตรวจสอบบัญชี มีปัญหาอะไรครับ ส่วนใหญ่เห็นไหมครับ มีการเปลี่ยนแปลงต่อวิดีโอของคุณนะครับ อ่า หนึ่งอย่างขึ้นไปนะครับ ก็คือคลิกคำว่าดูรายละเอียดได้เลยครับ เห็นไหมครับ ส่วนใหญ่วิดีโอของคุณถูกปิดเสียงในบางส่วนนะครับ มีผลบังคับใน ห้าสิบเอ็ด เขตแดน หลังจากนั้นไปที่ดำเนินการต่อครับ ไปที่สถานะลิขสิทธิ์ทวงคืน หรือว่าข้อใดต่างๆนะกดดำเนินการต่อครับ เห็นไหมครับ วิธีการตรวจสอบให้แน่ใจว่าเนื้อหาของคุณมีการละเมิดลิขสิทธิ์หรือไม่นะครับ ตรงนี้เราให้กดดำเนินการต่อครับ หลังจากนั้นนะครับ แน่นอนครับ มี สาม ขั้นตอน ยอมรับการเปลี่ยนแปลง ก็คือคุณยอมรับการเปลี่ยนแปลงดำเนินการเหล่านี้ มีผลบังคับให้วิดีโอคุณต่อไป แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่กดยอมรับ คุณต้องยอมรับไว้ก่อนนะครับว่าถ้าคุณกระทำผิดจริง อาจถูกลบวิดีโอหรือว่าบล็อกหรือระงับไปก็ได้ แต่ถ้าส่งข้อโต้แย้ง คุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการส่งข้อโต้แย้งนะครับ ต้องเป็นข้อมูลที่จริงและมีข้อมูลที่ครบด้วยนะครับ แต่วันนี้เพื่อความรวดเร็วแล้วก็วิดีโอนี้นานมากแล้วก็น่าจะไม่มีใครดูผมเลยเลือกลบวิดีโอออกนะครับ คลิกได้เลยแล้วก็กดดำเนินการต่อครับ กดลบวิดีโอได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วอ่าโอเควิดีโอของคุณถูกลบออกแล้ว แก้ไขปัญหาแล้วคุณไม่จำเป็นต้องดำเนินการเพิ่มเติมโอเค กดปิดได้เลยครับโอเคครับ เมื่อกดไปแล้วแต่ Messenger ยังใช้งานไม่ได้นะครับ วันนี้ผมจะเป็นตัวอย่างเกี่ยวกับการรายงานสถานะการบล็อกฟีเจอร์ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะโพสต์ไม่ได้ แชร์ไม่ได้ ส่งข้อความไม่ได้ หรือว่าไม่สามารถลงสตอรี่ได้ หรือรวมไปถึงเพิ่มเพื่อนได้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการง่ายๆครับ ไปที่โปรไฟล์อีกครั้งครับ แล้วก็ไปที่ความช่วยเหลือและการสนับสนุนอีกครั้งครับ จะมีข้อความนะก็คือความช่วยเหลือและรายงานปัญหา ถ้าผิดปกติที่ปัญหาทางเทคนิคให้กดความช่วยเหลือครับ แล้วก็หลังจากนั้นไปที่รายงานปัญหาทางเทคนิคเห็นไหมครับ คลิกได้เลย ต้องใส่บันทึกและการวินิจฉัยทั้งหมดในรายงานใช่หรือไม่นะครับ ตรงนี้แนบ ผมแนะนำว่าแนบนะครับ เช่น สมมุติว่าแชท อันนี้ผมเป็นตัวอย่างแชทนะครับ ข้อความแชท แล้วก็เราต้องมีอัปโหลดวิดีโอด้วยนะครับ เขาจะได้ตรวจสอบว่ามีการแชทผิดปกติด้วยหรือไม่นะครับ อัปโหลดได้เลยเรามีแล้วนะครับ ผมโหลดไว้แล้ว คลิกได้เลยนะครับ เพิ่มองค์ประกอบ อธิบายปัญหานะครับ เรามีข้อความนะครับ นี่เป็นข้อความสามารถขอได้นะครับ จะอยู่ใต้วิดีโอของเรานะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ Facebook อีเมลนะครับ ให้ใส่อีเมลของ Facebook นะครับสำคัญมาก แล้วก็ใส่เบอร์อ่า phone ก็คือใส่เบอร์โทร แล้วก็ username ใส่ชื่อ Facebook ของคุณนะครับ โอเคอ่าเดี๋ยวเราลบก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเพื่อกรอกข้อมูลอีเมลใหม่ของเคสในการแก้ปัญหานะครับกรอกได้เลยครับ โอเค ต่อไปใส่เบอร์ครับใส่เบอร์นะครับกรอกข้อมูลได้เลยนะครับ ลบออกก่อนนะครับ โอเคครับโอเค กรอกเบอร์ได้เลยเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ username นะครับ ใส่ชื่อ Facebook ของคุณได้เลยนะครับ ก็คือใส่ได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เมื่อกรอกข้อมูลครบแล้วนะครับ ก็กรอกข้อมูลครบแล้วนะครับ เรากรอกข้อมูลปุ๊บแล้วนะครับ ตรงนี้ หลังจากเรากรอกข้อมูลครบแล้วนะครับ เราเห็นไหมครับ สัญลักษณ์สามเหลี่ยมนะครับ ให้คลิกตรงนี้ได้เลยครับ หรือว่ากดตรงนี้ได้เลย กดได้เลยนะครับ กดเลย อ่ากำลังสิ้นสุดการรายงานจุดบกพร่องนะครับ อาจจะมีความผิดปกติเรียบร้อยแล้วครับ แต่ยังไม่หมดนะครับ คลิกกากบาทกันครับ เราอาจจะเกี่ยวกับการโพสต์ก็ได้นะครับ ก็เหมือนเช่นเคยครับ ย้อนกลับมาด้านแรกก่อน ไปที่รูปโปรไฟล์แล้วก็ขีดสามขีดครับ คลิกได้เลย แล้วไปที่เหมือนเดิมครับ ความช่วยเหลือและการสนับสนุนนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้เราเข้าไปที่ความช่วยเหลือนะครับ แต่ตรงนี้ถ้าปัญหามันร้ายแรงและรู้สึกว่าน่าจะแก้ไม่ได้ การยื่นรายงานสถานะตรงความช่วยเหลืออาจจะไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องทั้งหมดก็ได้ หรือว่าวิธีการทั้งหมดก็ได้นะครับวิธีการรายงานปัญหาเบื้องต้นไปที่คำว่ารายงานปัญหาได้เลยครับ เห็นไหมครับมันสามารถย้อนกลับไปที่จุดบกพร่องปัญหาแล้วเขย่าโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นนะครับ ให้คลิกคำว่ารายงานปัญหาต่อเขย่าเท่าไรบางทีก็รายงานปัญหาไม่ได้ก็ได้นะครับ คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปรายงานปัญหาทางเทคนิคนะครับโอเค เราก็เหมือนเดิมครับ กดแนบเหมือนเดิมนะครับ ไปที่เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างเป็นข้อความนะครับ แต่ว่าตรงนี้อาจจะเป็นเกี่ยวกับการโพสต์ก็ได้ฟีดครับถ้าเกี่ยวกับการโพสต์ก็จะเป็นฟีดนะครับ ฟีดทำงานไม่ได้เราก็อัปโหลดเหมือนกันนะครับ เป็นรูปตรงนี้เหมือนกัน อัปโหลดเหมือนกันแล้วก็รายงานปัญหาได้เลยครับ หลังจากนั้นใส่อีเมลได้เลยนะครับอ่าไหนเราลบก่อนนะครับ เราก็กรอกอีเมลนะครับ หลังจากนั้นกรอกเบอร์โทรได้เลยครับ แล้วก็กรอกชื่อ Facebook ของคุณนะครับอ่าผมกรอกอีเมลก่อนนะครับอ่าโอเค กรอกเสร็จแล้วนะครับเออโอเค ต่อไปกรอกเบอร์โทรก่อนนะครับ กรอกเบอร์โทรนะครับอ่าโอเค กรอกชื่อ Facebook นะครับโอเค กรอกเสร็จแล้วนะครับอ่าเมื่อเรากรอกเสร็จแล้วนะครับอ่าเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้ว ให้เห็นไหมครับ คลิกที่เดียวกันเลยคือสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมนะครับคลิกได้เลย รายงานปัญหาเหมือนกันครับ กดได้เลยนะครับกำลังสิ้นสุดการรายงานจุดบกพร่อง อันนี้เรียบร้อยครับ ขอบคุณความเห็นของคุณจะปรับปรุง Facebook นะครับ ก็คือรายงาน สอง จุดนั่นเอง แล้วก็ที่เหลือรอดูการพิจารณา แต่อันนี้คือการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ อาจจะไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุทั้งหมดนะครับ ถ้าใครอยากได้แก้ปัญหาหรืออยากให้เราทำวิดีโอเพิ่มเติมคอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับ หรือว่าทักเข้ามาสอบถามเราได้เลยนะครับ นี่คือการแก้ปัญหาเบื้องต้นในเรื่องของการแก้บล็อกฟีเจอร์คุณสมบัติต่างๆนะครับ ผ่าน Facebook นะครับ แล้วก็ผ่านระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ต่อไปครับ เดี๋ยวเราจะทำระบบปฏิบัติการ iOS ให้ดูนะครับ ไปครับมาที่รูปแบบของระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ หรือว่า iPhone นั่นเองทำยังไงดีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ไปที่ รูปโปรไฟล์ด้านล่างนะครับ ที่ขีดสามขีดครับคลิกได้เลยครับหลังจากนั้นไปที่ความช่วยเหลือและการสนับสนุนนะครับ กดได้เลยแล้วไปที่ ความช่วยเหลือครับ หลังจากนั้นนะครับไปที่ความช่วยเหลืออันนี้โปรไฟล์มีปัญหาบางอย่างนะครับไปที่กล่องข้อความการสนับสนุนครับเพื่อเช็คสถานะนะครับคลิกได้เลยครับ หลังจากนั้นไปที่รายงานเกี่ยวกับปัญหาคนอื่นนะครับนี่คือการรายงานของเราไปยังบัญชีอื่นนะครับที่เห็นว่าผิดปกตินะครับยกตัวอย่างนะครับว่ามีการแจ้งเตือนกลับมาว่ามีรายงานไปแล้วนะครับอันนี้เขาบอกว่าเราไม่ได้ลบโพสต์โปรไฟล์ออกนั่นหมายถึงว่าที่เรารายงานเขาไปนะครับอาจจะไม่ผิดหรือว่า Meta อาจจะมองว่าไม่ผิดแต่ตรงนี้อาจจะทำให้เราเนี่ยถูกตรวจสอบบัญชีใหม่ได้เช่นกันนะครับโอเคอันนี้ย้อนกลับได้เลยครับอันนี้ให้เช็คเฉยๆนะครับแต่สำคัญที่สุดนะครับไปที่การแจ้งเตือนของคุณนะครับคลิกได้เลย เราไปที่เห็นไหมครับมีการแจ้งเตือนเยอะมากเลยนะครับแต่เราอยากรู้ว่าเราผิดมาตรฐานชุมชนหรือว่าแก้ไขอะไรได้บ้างนะครับให้ไปเช็คเลือกตัวไหนก็ได้ตัวนี้ก็ได้ครับคลิกเลยนะครับจะเห็นไหมครับว่าวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับเวลา สิบสามนาฬิกาเจ็ดนาทีนะครับก็มีการแจ้งเตือนย้อนหลังนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับมีการตรวจสอบย้อนหลังได้ประมาณ สิบ ปีนะครับจากที่ตรวจสอบนะครับเมื่อเห็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเราก็คลิกคำว่าดูรายละเอียดได้เลยครับคลิกได้เลยหลังจากนั้นนะครับเห็นไหมครับวิดีโอของคุณถูกปิดเสียงไว้บางส่วนนะครับมีผลบังคับใช้ใน ห้าสิบเอ็ด เขตแดนนะครับเราก็คลิกคำว่าดำเนินการต่อครับหลังจากนั้นนะครับคลิกคำว่าดำเนินการต่อครับหลังจากนั้นนะครับก่อนคลิกนะครับให้อ่านก่อนวิธีการตรวจสอบให้แน่ใจว่าเนื้อหาของคุณไม่ละเมิดลิขสิทธิ์นะครับเครื่องหมายหรือว่ากฎหมายลิขสิทธิ์นะครับเรามีการแจ้งเตือนดังนี้นะครับเขาก็มีแจ้งรายละเอียดต่างๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงนะครับก็กดคำว่าดำเนินการต่อได้เลยครับหลังจากนั้นนะครับจะมีข้อความขึ้นมาสามข้อความคือยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือคลิกแล้วก็กดดำเนินการต่อแต่เหตุการณ์แบบนี้นะครับเมื่อคุณกดยอมรับแน่นอนครับคุณจะไม่ได้รับรายได้จากวิดีโอนั้นๆแต่อาจจะทำให้คุณถูกแจ้งเตือนว่าละเมิดลิขสิทธิ์เรื่อยๆและอาจจะมีผลในเรื่องของการมองเห็นและอาจจะถูกบล็อกหรือระงับตามมาได้ในอนาคตนะครับหรือเลือกคำว่าส่งข้อโต้แย้งครับแน่นอนครับว่าคุณจะต้องมีหลักฐานชัดเจนว่าคุณไม่ได้มีการใช้ลิขสิทธิ์นี้เช่นคุณมีเว็บไซต์ในการใช้งานหรือว่าอย่างอย่างเราก็ใช้ซาวลิขสิทธิ์ซึ่งเราซื้อซาวลิขสิทธิ์แบบถูกต้องเราก็สามารถส่งข้อโต้แย้งได้เช่นกันแต่ถ้าหากไม่มีแล้วส่งข้อโต้แย้งอันนี้อาจจะให้ผลลัพธ์ตรงกันข้ามเขาอาจจะบอกว่าเมื่อตรวจสอบแล้วปรากฏว่าผิดลิขสิทธิ์จริงก็อาจจะทำให้บัญชีของคุณถูกระงับการมองเห็นนะครับหรือว่าระงับบัญชีถูกลดการมองเห็นหรือว่าอื่นๆตามมาก็ได้แต่ว่าที่ง่ายที่สุดนะครับถ้ารู้สึกว่ามันหลายปีแล้วแล้วก็ไม่มีคนย้อนกลับไปดูแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะสร้างรายได้ไม่ได้ง่ายที่สุดทำแค่นี้ครับกดคำว่าลบวิดีโอออกแล้วก็กดคำว่าดำเนินการต่อครับหลังจากนั้นเขาต้องการแจ้งว่าต้องการลบวิดีโอใช่ไหมนะครับเราตอบว่าลบวิดีโอ นะครับคลิกได้เลยเห็นไหมครับวิดีโอของคุณถูกลบออกนะครับแก้ปัญหาแล้วคุณไม่จำเป็นต้องดำเนินการเพิ่มเติมนะครับก็กดปิดได้เลยนะครับนี่คือการตรวจสอบสถานะแต่เราจะต้องรายงานสถานะเพราะว่าฟีดข่าวหรือว่าเราไม่สามารถโพสต์ได้ไม่สามารถไลฟ์สดได้ไม่สามารถใช้ Messenger แชทได้นะครับเราต้องกลับมาที่ขั้นตอนนี้ครับไปที่โปรไฟล์เหมือนเดิมครับไปที่ความช่วยเหลือและการสนับสนุนแล้วก็ไปที่ความช่วยเหลือนะครับและคลิกคำว่ารายงานปัญหาทางเทคนิคคลิกได้เลยครับต้องการบันทึกและการวินิจฉัยแบบครบสมบูรณ์ในรายงานของคุณใช่ไหมนะครับให้คลิกคำว่าแนบครับเพราะเราต้องการส่งรูปไปด้วยนะครับเช่นนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นในเรื่องของการฟีดนะครับหรือว่าโพสต์ของคุณไม่สามารถโพสต์ได้ลง story ไม่ได้มีหลายอย่างนะวิดีโอไม่ได้นะครับการเข้าระบบหรือว่าเพจมีปัญหาโฆษณาแดชบอร์ดมืออาชีพมีปัญหาก็สามารถรายงานได้แต่วันนี้เราจะยกตัวอย่างเป็นฟีดหรือว่าการโพสต์นั่นเองนะครับเห็นไหมครับมีการแคปหน้าจอขึ้นมาแต่ว่าตรงนี้มันไม่ใช่ปัญหานะครับให้คลิกกากบาทออกนะครับแล้วก็ให้กดอัปโหลดนะครับจากโทรศัพท์รูปนี้นะครับเราต้องโหลดก่อนนะครับก็คือเราต้องไปแคปปัญหาจริงๆให้เขาดูก่อนว่าเรามีปัญหาอะไรบ้างนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เรามีข้อความให้นะครับวางได้เลยกดวางข้อความได้เลยนะครับข้อความของเรานะครับมีให้ใต้โพสต์วิดีโออยู่แล้วนะครับพิมพ์ว่ายังไงบ้างอันนี้ก็คืออย่างแรกคือ Facebook อีเมลนะครับนี่สำคัญมากต้องมีนะครับถ้าไม่มีเนี่ยอาจจะมีปัญหาตามมาได้อันนี้เราเราเป็นข้อความนะครับอันนี้เรามีให้เดี๋ยวเราลบก่อนเดี๋ยวเราขอกรอกอีเมลก่อนนะครับหลังจากนั้นที่เรากรอกข้อมูลครบแล้วนะครับหลังจากกรอกข้อมูลครบแล้วให้คลิกหรือว่ากดคำว่าส่งได้เลยครับกดส่งได้เลยนะครับ หลังจากนั้นรอสักครู่จะมีข้อความขึ้นว่าขอบคุณความเห็นของคุณช่วยปรับปรุง Facebook ให้ดีขึ้นเรียบร้อยครับนี่คือรูปแบบการรายงานนะครับแต่ว่าผมมียกตัวอย่างอีกรูปแบบนะครับเดี๋ยวไปที่หน้าโปรไฟล์อีกครั้งครับเพื่อความถูกต้องนะครับถ้าเรารู้สึกว่าเรามีปัญหาเรื่อง Messenger ด้วยนะครับก็ให้ไปที่รูปโปรไฟล์ของเราครับด้านล่างขีดสามขีด กดได้เลยหลังจากนั้นไปที่คำว่าความช่วยเหลือและการสนับสนุนครับหลังจากนั้นคลิกคำว่าหรือว่ากดคำว่ารายงานปัญหาครับหลังจากนั้นเขาบอกจะมีการเขย่าไม่ต้องเขย่าครับอันนี้เสียเวลานะครับแล้วอย่างหนึ่งไม่ได้ผลด้วยนะครับแนะนำคำว่ารายงานต่อครับกดได้เลยเห็นไหมครับมีข้อความรายงานปัญหาทางเทคนิคเหมือนกันเลยนะครับก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่สามารถกดเข้าไปรายงานได้เลยนะครับแต่ว่าผมให้แนะนำว่าต้องกดแนบทุกครั้งนะครับเดี๋ยวกดคำว่าแนบได้เลยครับหลังจากนั้นเราไปดูว่าเรามีปัญหาอะไรบ้างนะครับเช่นนะครับเรามีปัญหาข้อความครับหรือว่าเรามีปัญหาอย่างอื่นแต่วันนี้เรามีปัญหาข้อความเดี๋ยวเรากดรายงานข้อความให้นะครับเพราะว่าเราไม่มีปัญหาแค่ปัญหาเดียวนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการใส่รายงานแล้วก็อัปโหลดจากโทรศัพท์แนะนำให้คลิกคำว่าอัปโหลดจากโทรศัพท์นะครับผมจะบอกคุณนะครับเคล็ดลับนะครับจริงๆไฟล์แนบนะสามารถแนบได้มากกว่าหนึ่งรูปนะครับสามารถอัปโหลดเช่นนะครับเนี่ยยกตัวอย่างสองรูปก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าคุณแคปมาหรือว่าคุณใช้รูปเนี่ยแล้วคุณมีแค่รูปเดียวก็สามารถใช้หนึ่งรูปได้นะครับต่อไปครับเช่นเคยครับเรามีข้อความให้นะครับเดี๋ยวเราวางข้อความได้เลยนะครับเช่นเคยครับว่าจะต้องมีการกรอกอีเมลนะครับอันนี้ข้อมูลตรงนี้สำคัญมากเดี๋ยวเรากรอกอีเมลก่อนนะครับ ในกรณีที่คุณมีหลายอีเมลนะครับ เราสามารถใช้หลายอีเมลได้ในการกดส่งรายงานนะครับ เมื่อเรากรอกข้อมูลครบแล้ว แล้วก็ข้อความนี้อย่างที่แจ้งครับ อยู่ใต้วิดีโอของเรานะครับ สามารถทักเข้ามาขอได้ส่วนตัวเลยครับ หลังจากรายงานปัญหาเสร็จแล้วเราตรวจสอบว่ารูปที่แนบในส่วนของข้อมูลกรอกครบแล้วก็กดคำว่าส่งได้เลยครับ ส่งได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับ ก็จะขึ้นคำว่าขอบคุณความเห็นของคุณช่วยปรับปรุง Facebook ให้ดีขึ้นนะครับ ก็สามารถทำรูปแบบนี้ได้สำหรับใครที่มีปัญหาเบื้องต้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีปัญหาที่มากกว่านี้ สามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอของเราได้ หรือว่าทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เราจะมีแอดมินคอยตอบปัญหาของคุณอยู่ หรือว่าช่วยแก้ปัญหาตรงนี้อยู่ เพราะว่าเรามีประสบการณ์มากกว่า เจ็ด ปีในการแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ แล้วก็ใครที่ชอบวิดีโอดีๆแบบนี้ สามารถกดหัวใจ กดบันทึกคลิปเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ทุกๆคนได้เห็นข้อมูลที่เราทำวันนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ